เจ้า
มีเขาไม่ยายอ้วนเนี่ยกับหลายคนกดเนี่ย
ไอ้คนจะเป็นลมนะแต่มันมีแบบ
เออ
กระตือ
ตั้งแต่ลูกหลานเจ้าของยังเชื่อใจบ่ได้เนาะโอ้ย
น้อง
ตั้งแต่ลูกเจ้าของยังเชื่อใจบ่ได้อยู่
ยายงานก็เลยไปเบิ่งเจ้าของพอ เมียนุกกีเลยฉันว่าเมียนุกกีนั่นได้มาแล้ว20,000ยายสำบายแล้วบ่ได้มาเป็นหยังเดียเอาเงิน20,000ซะก่อน กันบอกว่าโลกกัน
คือกับว่าวันนั้นนะถ้าพูดเอาคนไปกดคนไปกดนะแต่ว่ามันก็มีไปอัปเดตสูตรตลอดเนาะ จังหัวเลยแหละ
อีบุญเฮ้ยแต่อีเก๋นี่มันเราเอาไปเฮ้ยนะยายบุญเอามานี่นับเบิ่งสะกอนเชื่อข่อยโกงเจ้าอ่ะมีนับได้เป็นเชื่อทงขับเลยได้คนเหรอ เป็นสั้นๆอยู่ผมได้มานะเดี๋ยวนับเบิ่งเลยจะขัดมานี่สลิปมันมา
ถ้ามันมาเอาตัวหน้าให้เราเอาในโกดของเขากดตัวที่สองเขาเอาตัวแรกแล้วเอาซื้อตัวแรกมาเขาเอากับเงิน
มีเช้าเขาพามาเธอ3,000 4,000นะแล้วเขาไปกดมาเฮ้ย
ค่อยเล่นมา
เอา
อันนี้เป็นผู้ตัน
ต้มเดือดไม่เป็นเลยยัง ต้มเดือด อันนั้น
เอาเลยมาเข้าเจ้าอีกองอ่ะเอาเลย
เออเออเดี๋ยว
เอาเจ้าฟันข้างกูแน่
คนแน่
กินมันแน่นท้อง
อีมันบอกมันกินอดเบาหวานน่ะกินน้อยๆคนที่ผีข้าวเจ้านะข้าวเหนียวกับปั้นน้อยนึงของเรา อี
มันที่หนึ่งจะไปหาหมอที่หนึ่งหมอนัดไปผม ที่หนึ่ง
โอ้
แน่นอน
ตรวจยายบ่บัน
จ้ะ นัดไม่ไหวมันนัดมันจะเข้าโรงเรียนนะ
ตุ่มว่าวันที่10
เข้าโรงเรียนเบาหวาน
เขาไปพุ่นได้
ไปคือ ลูกอุบล
โอ้
โอ้มันจะไปอุบล
อันเตด้าน
คือไปไกล
ต้องไปโอ้ต้องไปจับ
ไปเข้าโรงเรียนเบาหวานก่อน
ไปตรวจเส้นเลือด
ไป
ไปไหน
อยู่ใกล้ก็เลย
มาพ่ออีแล้วยังว่าเขาผูกแฮน
หมอ
ผูกแฮนมัน
เขาจะบ่อนผูกแขนไปถามมาเจ๋งว่ามันโผล่เลยได้ไปเจ๋งถามแล้วถามอีกก็ใส่ใจฟังอย่าถามมันว่า
ไปเคยกลืนเนาะ
ถามแล้วสิ
ลืมแล้วขอดูขึ้นไป จะมีห้องหนึ่งเอากินจะมีห้องผู้ลูกลูกมันก็เยอะละคุณ
น้ำแม่เพิ่มทั้งหมดคนเนาะ
ยายสี
เนี่ยเยอะสองสองสอง
พ่อคนเยอะฮะ
มันเขาคนนี้คนผู้ดำๆเนาะมันสีของเด็ก
กินก็คือมีกินน้ำปู
มันดำก็เรื่องว่าอะไรกินเนาะ
กูก็กินกูก็กินบ้าง
ไว้หน่อยเดียวเทื่อหนังสองหยดสามหยดกับพ่อเลยเพิ่นจะซิลงได้นี่
ไปซีกันในใส่ซีอิ๊วใส่ปลา
เธอจะตกหนึ่งผู้ทนา
โอ้ย
ส่วนนี้
เดี๋ยวก็ใส่ซ้ำตอนโอ้ยแห้งเลย
ซีอิ๊วขาวซอส
เตรียมไว้
แล้วก็อันเพราะว่าที่ดำกูจะเอาโซโซ่ให้ตัวเดียวไปโลดนะ โซโซ่ตัวเดียวไปโลด มันว่ากัน ชูรส รสดีกับโซโซ่ไว้นะ กูเรียกวันนี้กูจะมาโหย ถ้ามันมีเลย กดเอาลง กดเอาลง กดลง มีแมน กูจะเติมผสมเพื่อกันน้ำปลาก็ได้
แม่ตุนไปกรุงเทพฯ แรง
ก็เหรอครับ
แม่ตุน
อ๋อ
ทำไมกันยังไงว่าเอา บอกกันหางนะ อาจารย์
วันศุกร์จะสิมาบ่
อันนี้ยังไง
ลาบปลาป้าน้อย
เพิ่ม
เพิ่ม โอ้ ป้าน้อยเคยเฮ็ดทั้งเทื่อ
เขากินเนาะ เขาว่ากิน
กินเลย
เป็นเลย
หยังอีก
เขากินโป๊ก
โอ้ย
โอ้ มันกินเผ็ด มันก็กินเผ็ดเนาะ
ไฟดับอยู่เรื่อยเว้ย
ไฟตายบ่
ไฟดับอยู่แล้วบ่
โอ้ มื้อไฟดับตั้งแต่นี้ฝนตก
เมื่อคืนดิ
ฝนสิตกบ่
หน่อไม้อัน หน่อไม้พริก น้ำ เอาหน่อไม้ตัวอีกนะ
ยังว่าสิไปหาอยู่
ล้างปิ๊บไว้ก็ยังว่า
ปิ๊บไว้
ขึ้นไปจังได๋ยายสำมา
มื้ออื่นเขาสิไปอยู่แม่นบ่
มื้ออื่นค่อยไปหาหน่อไม้เนาะ
เพิ่นฮ้อนเหงื่อแตกเหงื่อแตกในกองไฟ
แจ่วได้มั้ง จ้ำแจ่ว
กลัวอยู่
เดี๋ยวเป็นต้มเป็น เอา เอา
กินไก่
ช้อนถ้วยช้อนจาน เอาไปให้กินเลย มาช้อนถ้วยช้อนจาน
ของกูไม่จะบอกชอบโปรเตอร์จะบอกโปรอยู่บ้านเนี่ย ของนั้นเนาะ ผมไม่เข้าไป
โอ้ย มักสิรับมรดกเพิ่นแล้วนะ
ทำไมยายอ้วนน่ะหลายคนกด
บ้านนี้กูจะเว้าเรื่องที่สำนักงานเนาะ หมู่เขาเซอร์แต่เซอร์กูนะ ตะกี้ว่าแต่มันเขามองกดมันมีอยู่ไกลอำนาจเนาะ
เขาจะมาอยู่
เอ้า เขาฝึกกล้าวันนั้นสำหรับ
เขาคือเชื่อใจแท้
ร้อยมันหน้ามันหาก็ช่วยนะ นี่แหละจู ลูกผักแป้น พี่กง เนาะ
พอดี
ผักแป้นก็งามอยู่นะ
คันต้มตัดกินกับปลานี่
คู่มื้อนี่เขากดบ่ได้ใช้ ATM เด้ ว่าแต่ฮู้จักรหัส
มาเนาะ
นี่กดทางมือถือนี่
มา
ขอให้ได้รหัส
กับผู้เก่ง มันไปเสิร์ชคือคน
ใส่หลายคนเรา แล้วแต่ผู้ใดสิว่า
เดี๋ยวนี้ กดเงินไม่จำเป็นต้องใช้ ATM ก็ได้
นั่นล่ะ กดทางโทรศัพท์นี่
กดหน้าตู้ก็ได้คือกัน
เป็นละ
เอาหมดไปแล้วเนาะ
เทคโนโลยีทันสมัยเต็มยุคก็ต้องระวังตัวไปนำนะ
อันนี้ท้องผู้เฒ่าสองคน
อย่าไปเซอ
ยายสำมาทางหัน ให้จ้องกันอยู่ เขาเอาคือกัน
หมดบ่ มีแล้ว
บ่
คันผู้เฒ่าก็สิใส่คนไปกด
นี่แต่กี้เขาอีไล่อีเลย ถึงคนให้เราสิกินเลย
ไปหม้อชั่วไปโลด
แล่นอย่าเล่นมันเนาะ แล้วก็กูเตือนมันอยู่แล้ว
ผู้เฒ่าใช้เงินบ่เป็นดอก
ไปกดรหัสบ่เป็น
ให้เด็กน้อย
ซื้อแนวไป
ให้เด็กน้อยไปกดเขาก็ใช้แหละเนาะ
ซื้อก็ขึ้นกับผู้อื่นต้องซื้อคือกูนะนะ
เนาะ
แต่เด็กผู้เฒ่าใช้เงินบ่เป็นหยังวะ เด็กน้อยเขาใช้เป็นเด้
ตาโตเนาะเฮ้ย
เอ้า แล้วก็มันซื้อไปปั๊บ แล้วก็มันซื้อมันซื้อลงเฮ้อเนาะ สมมุติมันซื้อมันลงเพราะบัญชีเงินออกเท่านั้น บัญชีเงินออกเท่านั้น เงินเฮาเท่านั้นนะ เอาก็ไปเบิ่งเอาบัญชีนั้น มันแต่ว่ามันออก 20,000 กูก็กด 10,000 เดียว ต้องจื่อในบ้านนี้มื้อนั้น
มีมาทำเข้าถูก ไปทำมาเลย